คุณฟองนักแปรงฟัน คุณฟองเป็นนักแปรงฟัน คุณฟองตื่นเช้าทุกวัน คุณฟองแปรงฟันพร้อมกับร้องเพลง ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน แปรงฟันเสร็จแล้ว ฟันขาวสะอาด
อย่าอย่าอย่า
ดี
แปรงฟันอยู่อย่าแบบนี้เดี๋ยวตก
คุณฟองออกจากบ้านทันท
ไปเดี๋ยวไปีนั่งดีๆไปนั่งแปรงดีๆก่อน
ไปแปรงฟันให้กับ เพื่อน เพื่อน เพื่อนตัวแรกของคุณฟองอยู่บน
อันนี้ number อยู่ตรงนี้
ภูเขา
อ่ะเอา number
เจ้าหมีตัวดำนอนหลับสบายอยู่ในถ้ำ คุณฟองไปถึงเจ้าหมีก็ยังไม่ ตื่นเลย
ยังไม่เจอเอ้า
ไม่ตื่นก็ไม่เป็นไร ไม่ตื่นก็แปรงฟันให้ได้
อ่ะไปเอามา
คุณฟองแปรงฟันให้กับเจ้าหมี พร้อมกับร้องเพลงเบาๆ
อีกสองอันเนี่ย
ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน
อุ้ยทำไมเจ็บอ่ะ
ฟันบนก็แปรงลงล่าง
โอ้ปีเล็บฉีก
ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน
ไปเอากันไกรตัดเล็บ
จนฟันของเจ้าหมี
มาแปรงก่อน
ขาวสะอาด เจ้าหมีก็ยังไม่ตื่น
ไปเลย
เพื่อนของคุณฟองสองตัวขออยู่ในน้ำ คุณปลาฟันแหลมอ้าปากรออยู่แล้ว คุณฟองไปถึงจึงแปรงฟันให้ทันที
เราไข่
พร้อมกับร้องเพลงไปด้วย
ยังไม่มาก็มี
ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้น ฟันบนก็แปรงลง ฟันล่างก็แปรงขึ้น จนฟันของคุณปลาทั้งสองตัวขาว สะอาด คุณปลาบอกว่าขอบ
เจ็บ
ใจขอบใจ คุณฟองบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะมาแปรงให้อีกนะ เพื่อนของคุณฟองตัวใหญ่อ้าปากใหญ่ๆรออยู่
คุณมดคุณมด
คุณฮิปโปนั่นเอง
กล่องคุณมด กล่องคุณมดอยู่ไหน
คุณฟองไปถึงจึงแปรงฟันให้ทันที พร้อมกับร้องเพลง
ตัวนี้ครบยัง
ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน
อ่านหนังสือ
จนฟันของคุณฮิปโปขาวสะอาด
นี่ไง
คุณฮิปโปบอกว่าขอบใจขอบใจ คุณฟองบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ยุงหรือเปล่า
พรุ่งนี้จะมาแปรงให้อีกนะ โอ้โห เพื่อนของคุณฟองตัวยาวอ้าปากรออยู่ คุณอะไรครับ คุณจระเข้นั่นเอง คุณฟองไปถึงจึงแปรงฟันให้ทันที พร้อมกับร้องเพลง ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน ฟันบนก็แปรงลงล่าง ฟันล่างก็แปรงขึ้นบน จนฟันของคุณจระเข้ขาวสะอาด คุณจระเข้บอกว่าขอบใจขอบใจ
นี่ไงอย่างนี้
คุณฟองบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะมาแปรงให้อีกนะ
ไหนตามทางนะตามทางนะ
เพื่อนตัวต่อไป คุณช้างตัวใหญ่ยืนคอยอยู่
กลับทางเดิมกลับทาง
คุณช้างบอกคุณฟองว่า คุณฟองไม่ต้องแปรงฟันให้ช้างหรอก เพราะช้างตัวใหญ่ แปรงฟันเองได้แล้ว
ฮิปฮิป ฮิปฮิป
คุณฟองบอกว่าไม่ต้องแปรงฟัน งั้นฉันถูงาให้ก็ได้ คุณฟองหยิบผ้ามาถูงาจนสะอาด คุณช้างบอกว่าขอบใจขอบใจ คุณฟองบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะมาถูงาให้อีกนะ คุณฟองแปรงฟันให้เพื่อนทั้งวันจนเหนื่อย พอกลับถึงบ้าน คุณฟองอาบน้ำ กินข้าว คุณฟองนั่งเล่นบนเตียง นอนเล่นบนเตียง แล้วก็เผลอหลับไป เอ๊ะ เด็กๆ คุณฟองลืมอะไรครับ
ลืมแปรงฟัน
คุณฟองลืมแปรงฟัน จบแล้ว